กิจกรรมของในด้านการส่งเสริมพัฒนาการสมองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมดนตรีนะคะแล้วก็พัฒนาการสมองเด็กโดยเริ่มที่บ้านนะคะแล้วก็เราก็จะเสริมในเรื่องกิจกรรมรักการอ่านโดยเมื่อวานที่เรามีครูศูนย์นะคะที่เขาเป็นแกนนำตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยมาเรียนรู้ที่นี่นะคะเขาก็จะนำไปกลับไป พัฒนาในเรื่องแกนนำที่เป็นกลุ่มของที่เราทำที่เรามีกลุ่มแกนนำอยู่แล้วเนี่ยค่ะครูศูนย์เขาก็จะไปช่วยในเรื่องตรงนั้นนะคะ ความในส่วนของแกนนำผู้ปกครองเนี่ยเราผลที่เราอยากจะให้เกิดคือว่าเราอยากให้เกิดการพัฒนา ศักยภาพของแกนนำค่ะในการนำไปขับเคลื่อนแล้วการพัฒนาเด็กในชุมชนนะคะคือให้มันเกิดการเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะแล้วก็เกิดการมีส่วนร่วมนะคะในการพัฒนาแล้วก็คือเหมือนร่วมคิดร่วมทำเพราะว่าถ้าเกิดเราให้เขามีส่วนร่วมเนี่ย เขาก็จะได้รับรู้ปัญหาแล้วก็ คือมันให้เขาเห็นประโยชน์ค่ะหนูงานมันก็จะไปได้ดีนะคะแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันนะคะ ในส่วนของเด็กนะคะก็คือ ในเด็กที่เราจะไปทำเรื่องรักการอ่านที่จะต่อยอดมาจากแกนนำผู้ปกครองก็คือว่าในส่วนของเด็กเนี่ยแกนนำผู้ปกครองเนี่ยหลังจากที่เรานำเรื่องรักการอ่านลงไปเสริมในกิจกรรมกับผู้ปกครองเนี่ยในส่วนของเด็กเนี่ยครูเขาก็จะมีกิจกรรมในเรื่องการ จากที่ได้เรียนรู้ไปเรื่องกิจกรรมนิทานการเล่าการเล่นอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้เด็กมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมมากขึ้นนะคะแล้วก็เมื่อเด็กกลับไปบ้านเนี่ยเด็กก็จะไปเจอผู้ปกครองที่ ก็จะทำกิจกรรมพวกนี้กับเขาต่อเนื่องไปก็คือในตัวนี้เด็กก็จะได้รับ คือเด็กในตัวเด็กเนี่ยหนึ่งเด็กจะเกิดการสนุกนะคะแล้วก็เด็กจะมีพัฒนาการทางด้านจิตใจอารมณ์สังคมเนี่ยสติปัญญาคิดว่าน่าจะได้ครบทุกด้านนะคะแล้วก็ เด็กก็จะเหมือนจะปลูกฝังนิสัยเรื่องรักการอ่านของเด็กไปนะคะแล้วก็ในส่วนของหน่วยงานสนับสนุนเนี่ยก็จะมีเทศบาลนะคะก็จะมีเทศบาลเนี่ยของเราก็จะมีกลุ่มนักถักทอนะคะแล้วก็สนับสนุนในเรื่องงบประมาณอยู่แล้วนะคะในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยก็จะเป็นด้านสื่อนะคะ ซีดีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แผ่นภาพทำมือแล้วก็ ทางศูนย์เนี่ยเขาก็จะทำมุมรักการอ่านเพิ่มเข้ามาในศูนย์เพราะว่าปกติแล้วในศูนย์นะหนังสือมันก็คือเหมือนที่บอกเหมือนจะวางเป็นชั้นไปค่ะตอนก็คือตอนนี้ครูเขาก็ได้ไอเดียแล้วว่ากลับไปเนี่ยเขาก็จะไปทำมุมหนึ่งนะคะที่เด็กสามารถไปหยิบไปจับหนังสือได้นะคะก็จะทำมุมรักการอ่านเพิ่มเข้ามาอีกที่หนึ่งนะคะแล้วก็ระยะเวลาดำเนินการเนี่ยคือเราจะทำคู่ไปกับของคุณหมอนิชาลาเลยนะคะคือเราจะทำไปควบคู่กันก็ประมาณกำหนดไว้คร่าวๆคือน่าจะอยู่ช่วง สิงหาเนี่ยคือเราเริ่มทำมาแล้วนะคะก็คือน่าจะแล้วเสร็จที่มกราคม57ก็คือเราจะเอาประมาณว่าลองทดลองอยู่ในช่วง6 เดือนก่อนนะคะแล้วก็อาจจะนำ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เทศบาลก็จบเท่านี้ค่ะ